สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khong Man Tong Mee ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ต้องรู้ นั่นก็คือเครื่องนึ่งขวดนมครับ หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่ามันจำเป็นด้วยเหรอ ใช้น้ำร้อนลวกหรือต้มในหม้อเอาก็ได้นี่ วันนี้เรามีคำตอบมาให้ครับ ขอบอกเลยว่า ในยุคนี้เนี่ยเครื่องนึ่งขวดนมแทบจะเป็น Khong Man Tong Mee สำหรับทุกบ้านที่มีเบบี้เลยครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ผมสรุปมาให้ สาม เหตุผลหลักๆ เลยนะครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าภูมิต้านทานของทารกแรกเกิดนั้นยังไม่แข็งแรงพอ เม็ดเลือดขาวยังทำงานได้ไม่เต็มที่ครับ การล้างขวดนมด้วยน้ำเปล่าหรือน้ำยาล้างขวดนมปกติ อาจจะยังไม่เพียงพอที่จะกำจัดเชื้อโรคแบคทีเรีย หรือไวรัสต่างๆ ที่มองไม่เห็นได้ทั้งหมด โดยเฉพาะเชื้อโรคที่สามารถเจริญเติบโตได้ในคราบนมที่หลงเหลืออยู่ เครื่องนึ่งขวดนมจะใช้ไอน้ำความร้อนสูง หรือบางรุ่นใช้รังสี ยู วี ในการฆ่าเชื้อโรคเหล่านี้ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้มั่นใจได้ว่าขวดนมของลูกสะอาดปลอดภัยและลดความเสี่ยงในการเจ็บป่วย เช่นท้องเสีย หรือติดเชื้อต่างๆ ที่เป็นอันตรายต่อลูกน้อยได้เยอะเลยครับ ลองนึกภาพนะครับว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องต้มขวดนมในหม้อทุกวัน วันละหลายหลายรอบเสียเวลาไปเยอะเลยใช่ไหมครับ แถมยังต้องคอยเฝ้าอีก เครื่องนึ่งขวดนมโดยเฉพาะรุ่นที่มีระบบอบแห้งในตัวจะช่วยให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นเยอะแค่ล้างขวดแล้วเอาเข้าเครื่องกดปุ่มเดียว เครื่องจะจัดการทั้งนึ่งฆ่าเชื้อและอบแห้งให้เสร็จสรรพ เราก็เอาเวลาไปดูแลลูก หรือพักผ่อนได้มากขึ้นครับ บางรุ่นมีฟังก์ชัน Keep Warm หรือ Keep Dry ที่ช่วยคงสภาพปลอดเชื้อไว้ได้นานหลายชั่วโมง ทำให้เรามีขวดนมที่พร้อมใช้ได้ตลอดเวลาไม่ต้องมานั่งล้างนึ่งใหม่บ่อยๆครับ การต้มขวดนมในหม้อบ่อยๆ อาจทำให้ขวดนมหรือจุกนมเสียรูปทรงเร็วขึ้นจากการสัมผัสความร้อนโดยตรงหรือไหม้ติดก้นหม้อได้แต่เครื่องนึ่งขวดนมถูกออกแบบมาให้ควบคุมอุณหภูมิและความร้อนได้อย่างเหมาะสม ปลอดภัยกับวัสดุของขวดนม ไม่ว่าจะพลาสติกหรือแก้ว ก็จะสามารถช่วยยืดอายุการใช้งานของขวดนมและอุปกรณ์ให้อื่นๆได้นานขึ้นครับ เมื่อรู้แล้วว่าเครื่องนึ่งขวดนมมันต้องมีขนาดนี้ แล้วจะเลือกซื้อยังไงดีล่ะ ไม่ต้องห่วงครับ เรามี ห้า ข้อหลักๆ ที่คุณต้องพิจารณาก่อนตัดสินใจซื้อ เพื่อให้ได้รุ่นที่ตอบโจทย์และคุ้มค่าที่สุดครับ ข้อแรกงบประมาณ กำหนดงบประมาณในใจไว้ก่อนเลยครับว่า มีเท่าไหร่ เพราะราคาของเครื่องนึ่งขวดนมมีหลากหลายมาก ตั้งแต่หลักพันต้นๆ ไปจนถึงหลักหลายพันเลยครับ โดยทั่วไปยิ่งราคาสูงฟังก์ชันก็จะยิ่งครบครันและวัสดุก็จะดีขึ้นตามไปด้วยครับ ข้อที่ สอง ฟังก์ชันการใช้งานที่ต้องการ คุณต้องการแค่นึ่งฆ่าเชื้ออย่างเดียว หรือต้องการอบแห้งด้วยไหม ฟังก์ชันอบแห้งนี่บอกเลยว่าชีวิตง่ายขึ้นเยอะ เพราะไม่ต้องมานั่งตากขวดนมอีกต่อไป บางรุ่นอาจมีฟังก์ชันเสริมอื่นๆ เช่นอุ่นนมนึ่งอาหาร ก็ลองดูว่าจำเป็นกับคุณแค่ไหนครับ ข้อที่ สาม ความจุ ลูกน้อยของคุณใช้ขวดนมวันละกี่ขวด คุณต้องการนึ่งขวดนมพร้อมกันได้กี่ขวด บางรุ่นจุได้ หกถึงแปด ขวด บางรุ่นจุได้ สิบถึงสิบสี่ ขวดเลยนะครับ นอกจากจำนวนขวดแล้วก็ลองดูด้วยว่ารองรับขวดนมข้อกว้าง หรืออุปกรณ์ปั๊มต่างๆ ได้สะดวกแค่ไหนครับ ข้อที่ สี่ ประเภทของวัสดุและความปลอดภัย สำคัญมากครับ คุณเลือกเครื่องที่ทำจากวัสดุคุณภาพสูง ปลอดสาร บี พี เอ เพื่อความปลอดภัยของลูกน้อย นนส่วนของถาดทำความร้อน บางรุ่นเป็นสแตนเลส บางรุ่นเคลือบเซรามิก หรือเทฟลอน ซึ่งจะส่งผลต่อความง่ายในการทำความสะอาดคราบตะกรันครับ ข้อที่ ห้า แบรนด์และบริการหลังการขาย เลือกแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือ มีรีวิวที่ดี และที่สำคัญคือมีบริการหลังการขายที่ดี มีการรับประกันสินค้า เพราะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ต้องใช้งานทุกวันครับ เมื่อคุณรู้แล้วว่าเครื่องนึ่งขวดนมสำคัญแค่ไหน และต้องดูอะไรบ้างในการเลือกซื้อก็ถึงเวลาที่เราจะมาดูกันแล้วว่า Khong Man Tong Mee ห้า อันดับเครื่องนึ่งขวดนมยอดฮิตในตอนนี้ มีรุ่นไหนบ้างที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจเลือกซื้อได้ง่ายขึ้นไปดูกันเลยครับ DODOLOVE เครื่องนึ่งขวดนมพร้อมหม้อแห้ง ช่วงราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพันห้าร้อย บาท ฟังก์ชันหลักนึ่งฆ่าเชื้อ อบแห้งนึ่ง อุ่นแห้งอัตโนมัติ อุ่นอาหาร นึ่งไข่ ละลายน้ำแข็ง การทำงานจอทัชสกรีนควบคุมง่าย มีระบบแสดงเวลาที่เหลือ ความจุ หกถึงแปด ขวด รองรับขวดนมหลายขนาด พื้นที่จัดเก็บ สอง ชั้น การฆ่าเชื้อด้วยไอน้ำ อุณหภูมิสูงสามารถฆ่าเชื้อได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ การอบแห้งระบบอบแห้งด้วยลมร้อน มีให้เลือกเวลาอบแห้ง ระยะเวลา โดยประมาณ นึ่งพร้อมอบแห้งอัตโนมัติ นึ่ง สิบ นาที อบแห้ง สี่สิบ นาที อบแห้งอย่างเดียว สิบ หรือ สามสิบ นาที คุณสมบัติพิเศษ ได้รับการรับรองจาก เอฟ ดี เอ มีระบบหมุนเวียนอากาศที่มีประสิทธิภาพ วัสดุปลอดสาร บี พี เอ โอเนลรุ่น Digital Dry Clean ช่วงราคาประมาณ สองพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาท ฟังก์ชันหลัก นึ่งฆ่าเชื้อ อบแห้ง นึ่งและอบแห้งอัตโนมัติ อุ่นนม Keep Warm และอบแห้งอาหาร การทำงาน ระบบดิจิตอลพร้อมหน้าจอ แอล อี ดี สั่งงานง่ายด้วยปุ่มสัมผัส ความจุ แปดถึงสิบสอง ขวด รองรับขวดนมคอกว้าง พร้อมอุปกรณ์เสริมต่างๆ การฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อด้วยไอน้ำอุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศา สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ การอบแห้งระบบลมร้อน พร้อมแผ่นกรองอากาศ HEPA Filter สอง ชั้น ช่วยกรองฝุ่นละออง และแบคทีเรีย ระยะเวลา โดยประมาณนึ่งและอบแห้งอัตโนมัติประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ นาที นึ่งอย่างเดียวประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที คุณสมบัติพิเศษ เทคโนโลยีป้องกันการควบแน่น ระบบ Max Static Pressure Design มีระบบ Auto Keep Warm สามารถอุ่นขวดนมได้นานถึง แปด ชั่วโมง วัสดุปลอดสาร บี พี เอ CAMERA เครื่องนึ่งขวดนมพร้อมหม้อแห้ง รุ่น DRYPOD สอง ซี เอ็กซ์ สี่พันสอง ช่วงราคาประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สี่พัน บาท ฟังก์ชันหลักนึ่งฆ่าเชื้อ อบแห้ง นึ่งและอบแห้งอัตโนมัติ อุ่นอาหาร การทำงานหน้าจอทัชสกรีนทันสมัยใช้งานง่าย ความจุสามารถจุได้ถึง แปดถึงเก้า ขวด รองรับขวดนมคอกว้าง พร้อมอุปกรณ์ต่างๆ การฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อด้วยระบบนึ่งไอน้ำอุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส สามารถหาเชื้อ เก้าสิบเก้า จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ การอบแห้งระบบอบแห้งด้วยลมร้อน สามร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส มีแผ่นกรองฝุ่นใต้เครื่อง และบางรุ่นมีคาร์บอนฟิลเตอร์ ระยะเวลาโดยประมาณ นึ่งอย่างเดียวประมาณ สิบห้า นาที อบแห้งอย่างเดียว สามารถเลือกเวลาได้ สิบ นาที สามสิบ นาที ห้าสิบ นาที คุณสมบัติพิเศษ ซี พี ยู เอ็ม เจ็ดจุดเจ็ด เอ็ม เก้า Electrical Stabilizer วี สาม Diversion System บางรุ่นมีฟังก์ชัน Storage ปลอดเชื้อนาน ยี่สิบแปด ชั่วโมง มีล็อกคอร์ดแจ้งเตือนฟังก์ชัน Descale วัสดุปลอดสาร บี พี เอ การรับประกัน หนึ่งถึงสาม ปี ขึ้นอยู่กับรุ่นและผู้ขาย โดยมีรับประกันมอเตอร์ สาม ปีในบางรุ่น Babier เครื่องนึ่งขวดนมพร้อมหม้อแห้ง รุ่น BR เก้าร้อยแปดสิบเก้า ช่วงราคาประมาณ สามพันห้าร้อยถึงสี่พัน บาท ฟังก์ชันหลัก นึ่งฆ่าเชื้อ อบแห้ง นึ่งและอบแห้งอัตโนมัติ นึ่งอุ่นอาหาร ระบบ Keep Dry มีระบบคงสภาพแห้งและปลอดเชื้อ และระบบอบแห้งอาหาร การทำงานระบบดิจิตอลหน้าจอ แอล อี ดี ควบคุมง่าย ความจุจุสูงสุดได้ สิบสี่ ขวดตัวถัง สาม ชั้นไร้แกนกลางและถาดวางสองด้าน การฆ่าเชื้อไอน้ำฆ่าเชื้อได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ การอบแห้งลมร้อนมีระบบ Keep Dry ขจัดความชื้นอัตโนมัติ ยับยั้งแบคทีเรียได้สูงสุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระยะเวลาโดยประมาณ โหมดออโต้ หกสิบ นาที นึ่งฆ่าเชื้อ สิบ นาที อบแห้งเลือกได้ สิบ นาที สามสิบ นาที หกสิบ นาที อบแห้งอาหาร สามสิบ นาที ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณสมบัติพิเศษ ถังนึ่ง สาม ชั้น ปรับระดับได้อิสระ ตะแกรงอบอาหารทำจากไทรทันและสเตนเลสสตีล สามร้อยสี่ ถาดต้มเซรามิกมีระบบตัดไฟอัตโนมัติ วัสดุ พี พี Ceramic แผ่นทำความร้อนไทรทันและสเตนเลสสตีลปลอดสาร บี พี เอ กำลังไฟหนึ่งร้อยวัตต์ อบแห้ง หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์ การรับประกัน หนึ่ง ปี Philips Avent Premium Electric Sterilizer with Dryer SCF สองเก้าสาม ศูนย์ศูนย์ ช่วงราคาประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาท ฟังก์ชันหลักนึ่งอาเชื้อ อบแห้งนึ่งและอบแห้งอัตโนมัติ การทำงานควบคุมง่ายมี สาม โหมดการทำงาน นึ่ง อบแห้ง อัตโนมัติ ความจุสามารถจุได้ หก ขวด Philips Avent หรือขวดทั่วไป พร้อมอุปกรณ์เสริมและจุกนม การฆ่าเชื้อด้วยไอน้ำบริสุทธิ์ สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ การอบแห้ง ระบบลมร้อนกรองอากาศ Pre-filter ทำให้ขวดแห้งและพร้อมใช้งานทันที ระยะเวลานึ่งโดยประมาณ นึ่งและอบแห้งอัตโนมัติ รวม สี่สิบ นาที นึ่งอย่างเดียว หก นาที คุณสมบัติพิเศษ คงสภาวะปลอดเชื้อได้นานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถาดรองน้ำ Drip Tray ป้องกันหยดน้ำย้อนกลับออกแบบมาเพื่อลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ ปรับการใช้งานได้หลายรูปแบบ วัสดุ Polypropylene พี พี คุณภาพสูง ปลอดสาร บี พี เอ กำลังไฟ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ การรับประกัน สอง ปี เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ห้า อันดับเครื่องนึ่งขวดนมพร้อมอบแห้งยอดนิยมที่เราคัดสรรมาให้ในวันนี้ หวังว่าข้อมูลสเปคและคำแนะนำต่างๆ จะช่วยให้คุณพ่อคุณแม่ตัดสินใจเลือก Khong Man Tong Mee ชิ้นสำคัญชิ้นนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุด ใครยังไม่ได้กด subscribe ช่อง Khong Man Tong Mee ก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการจัดอันดับ Khong Man Tong Mee และสินค้าฮิตติดกระแสที่เราจะเอามาฝากกันในทุกสัปดาห์ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติม หรืออยากให้เราจัดอันดับสินค้าหมวดไหนอีก คอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลยนะครับ ทีมงานพร้อมหาข้อมูลมาให้แน่นอน สำหรับลิงก์สั่งซื้อสินค้าทุกรุ่นที่เราแนะนำวันนี้ ผมใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิป description แล้วนะครับ ลองเข้าไปดูกันได้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Khong Man Tong Mee ชิ้นใหม่ๆ สวัสดีครับ